Whatever will be, will be. So remember what I to see. Que sera, sera.
ก็มาอยู่วันหนึ่งมาเจอทนายคนนี้ค่ะทนายชื่อพิสิทธิ์แล้วเขาก็ถามขึ้นว่า ปัจจุบันนี้น้องยังไม่ได้รับเงินอีกเหรอบอกว่านั้นคุณแม่รวบรวมเอกสารมาให้ผมดูได้ไหมเผื่อผมจะช่วยอะไรได้บ้างคือผมเป็นทนาย คุณแม่แต่งตั้งให้ผมเป็นทนายเอาไหม ผมจะช่วยให้น้องได้เงินเร็วที่สุด เนี่ย เขาก็เอาดาบเปล่าๆมาให้เราที่โรงเรียนน้องที่มูลนิธิใบหนึ่ง บอกว่า คุณแม่ช่วยเซ็นเอกสารใบนี้ให้ผมหน่อยได้ไหม แต่ในเอกสารนั้นเป็นกระดาษเปล่าๆ